สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์ Twenty-Five Twenty-One ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด อี พี ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ค่ะ ลูกสาวชวนนางเอกไปหายาย แต่แม่จะพาไปหาหมอตามที่นัดแทน นางเอกกำลังซ่อมเก้าอี้ตัวสำคัญ มีอยู่วันหนึ่ง พ่อทำเก้าอี้มาสามตัว เก้าอี้ของเราสามคน พวกเขามีความสุขทุกครั้งที่นั่งเก้าอี้ด้วยกัน พอพ่อจากไป แม่ก็ทำงานยุ่งตลอดเวลาจนสุดท้ายเก้าอี้ก็เหลือแค่นางเอกคนเดียว จนเธอเคยชินกับการอยู่คนเดียว เธอเล่าเรื่องนี้ให้พระเอกฟัง เป็นครั้งแรกที่เธอมีความสุขในรอบหลายปี นางเอกเล่นเกมแพ้ เขาดีดหน้าผากเธอแรงมาก พอเธอโกรธ เขาก็ให้เธอเอาคืน เธอเอาหินฟาดหัวเขาจนปูด พอน้องชายถามว่าหน้าผากไปโดนอะไรมา เขาบอกว่ายุงกัด แต่ใครจะไปเชื่อ ปูดออกมาขนาดนั้น แม่ร้องไห้ออกมา เพราะเธอไม่ชินกับการจากลา เขาสัญญากับแม่ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันอีก ผมจะทำให้ได้ พระเอกเอาเหรียญที่ทิ้งไว้ที่ตู้ เพื่อที่ใครบางคนอาจลุกขึ้นมาได้เหมือนกับเขา แต่จีอุงแอบไปเอาเหรียญที่พระเอกทิ้งไว้ พวกเขาถ่ายรูปรวมเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก ยูริมมีนัดกับจีอุงตอนสุดสัปดาห์ เขาอยากให้เธอมาดูการแสดง และเธอตกลงที่จะไปดูด้วย แต่โค้ชให้พวกเขาออกไปฝึกนอกสถานที่ ยูริมคิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรดี จีอุงตัดสินใจจะสารภาพรักยูริมบนเวที ซึ่งหวานรีบเข้ามาห้าม เพราะผู้หญิงเกลียดอะไรแบบนี้ที่สุดเลย ยูริมมาบอกเขาเรื่องที่ไปดูการแสดงไม่ได้ด้วยความอึดอัดใจ จีอุงได้แต่พยายามบอกว่าไม่เป็นไร เพราะไม่อยากให้เธอเป็นกังวล นางเอกเห็นเก้าอี้เริ่มเก่าและมีเชื้อรา เธอมาขอแม่เพื่อเอาไปซ่อม แม่ต้องรีบไปทำงาน แต่ก็รับปากว่าจะพาไปซ่อม นางเอกจดวันรอ ระหว่างซ้อมวิ่ง รุ่นน้องที่วิ่งอยู่ดีๆ ก็ออกจากการซ้อมไปดื้อๆ เธอวิ่งออกมาอยู่กลางถนน เธอรีบวิ่งออกมาด้วยความเป็นห่วง กลัวว่ารุ่นน้องจะได้รับอันตราย เธอกำลังฟุ้งซ่านจนไม่มีสติ นางเอกสงสัยว่าทั้งที่ยูริมอ่อนโยนขนาดนี้ ทำไมตอนแรกถึงทำไม่ดีใส่นางเอก ยูริมบอกว่าเพราะเธอกลัวนางเอก ยูริมจำเธอได้ตั้งแต่ครั้งแรกตอนแข่งยุวชน เธอทำแต้มชนะแบบขาดลอย หลังจากวันนั้น ยูริมก็คิดที่จะเอาชนะแต่นางเอก แต่ว่านางเอกไม่ได้เข้ารอบ พอวันหนึ่งเธอก็โผล่มา แล้วก็บอกว่าเป็นแฟนคลับ ถึงจะได้เหรียญทองมา ยูริมก็ยังกลัวนางเอกอยู่ดี จนถึงตอนนี้ก็ยังคงกลัวอยู่เหมือนเดิม พระเอกชวนเธอมากินข้าว เขาจองร้านอาหารสุดหรูที่เคยมากินกับครอบครัวบ่อยๆ พนักงานยังจำเขาได้ เขาอยากเลี้ยงขอบคุณเธอกับทุกอย่างที่ผ่านมา เขาได้เป็นนักข่าวประจำ จากที่เป็นนักข่าวฝึกหัด เธอให้เขาลองทดสอบโชคตัวเองในอนาคต ด้วยการเล่นแผ่นเสี่ยงโชค จนสุดท้ายก็จับได้กล่องดินสอเป็นรางวัล หัวหน้าขอยืมปากกา พอเห็นกล่องดินสอพระเอกก็งง ทำไมถึงใช้ของเด็ก แถมยังเป็นเด็กประถมอีกต่างหาก สีก็เป็นสีชมพูที่หวานแหวว เพื่อนๆในที่ทำงานต่างขำที่เขาชอบของของเด็ก ซึ่งวานบังเอิญเจอครูกำลังทำโทษนักเรียนอยู่ เธอรีบเข้าไปห้าม และขอให้ครูช่วยแก้โจทย์ให้ นางเอกรีบมาขอร้องร้านซ่อมไม้ และเถ้าแก่สัญญาว่าจะรอหนึ่งชั่วโมง แต่วันนี้แม่เธอติดกินเลี้ยง และพยายามปลีกตัวเพื่อกลับบ้าน เธอโทรไปเร่งให้แม่รีบกลับ แม่ก็รับปาก แต่พอขอตัวกลับ มีข่าวด่วนเข้ามา แม่รีบทำตัวให้ส่างเมา แล้วตั้งสติประกาศข่าวต่อ พระเอกอึ้งในความเป็นมืออาชีพของแม่นางเอก ทั้งที่เมื่อกี้ยังเมาอยู่เลยแท้ๆ นางเอกก็รอแม่กลับจนเลยเวลา เธอติดต่อแม่ไม่ได้ จึงจะยกเก้าอี้ไปซ่อมเอง แต่ฝนตกถนนลื่นจนเก้าอี้ตกลงมาพังเสียหาย แม่มาเห็นพอดี เธอถูกด่าว่าโง่ ที่ฝนตกหนักยังจะทำคนเดียว แม่อธิบายว่าติดงาน แต่นางเอกก็ไม่เข้าใจ ทำไมไม่เลือกเธอ แม่เป็นผู้ประกาศข่าวและเป็นแม่ของเธอ แม่อยากให้เธอโตไวๆ เพื่อที่จะได้เข้าใจแม่สักที นางเอกบอกว่า แย่หน่อยนะ ที่หนูยังติดอยู่ที่อายุสิบสามอยู่เลย วันนั้นที่แม่ไม่ไปงานศพพ่อ เพราะมัวแต่ไปอ่านข่าว เวลาที่พูดคุยกันสองแม่ลูกก็จะจบลงด้วยการทะเลาะเสมอ วันที่พ่อเสีย แม่ถูกหัวหน้าตำหนิที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพ โรงพยาบาลแจ้งให้ไปดูใจพ่อ แต่มีข่าวใหญ่เข้ามา แม่จึงตัดสินใจจะรายงานข่าวนั้นเอง แม่อยากพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอมีความเป็นมืออาชีพพอ แม่เปลี่ยนชุดทั้งน้ำตา และซ้อมปรับเสียงไม่ให้สั่นเครือ นางเอกที่เห็นแม่อ่านข่าวในตอนเด็กก็ไม่เข้าใจ อยู่ริมเอาดอกไม้มาแสดงความยินดีกับเขาล่วงหน้า เธอจะส่งใจมาเชียร์เขาแน่นอน จีอุงดีใจจนพูดไม่ออก เขาเอาเงินที่ขโมยในตู้มาโทรหาพระเอก เขาโทรมาขอความกล้า พระเอกก็ช่วยเตือนว่าผู้หญิงไม่ชอบอะไรแบบนั้นหรอก เขารีบตัดบทและวางสายไป เจอกับนางเอกที่กำลังร้องไห้และหาอะไรบางอย่างอยู่ แม่เอาเก้าอี้ที่พ่อทำไปทิ้ง เธอหามันไม่เจอ เขากอดปลอบใจและบอกให้เธอลองหาดู แต่หายังไงก็หาไม่เจอ พระเอกเล่าเรื่องวันนั้นที่แม่เธอเท่มากๆ และเป็นความฝันให้เขา แต่สำหรับเธอแม่เป็นบาดแผลที่รักษาไม่หาย เธอกลับไปหาช่างซ่อมอีกครั้ง เธอมาขอเรียนวิธีการทำเก้าอี้ และการซ้อมก็ดำเนินไปเรื่อยๆ พอมีคนมาว่าลูกศิษย์เป็นแค่เด็กม.ปลาย โค้ชก็เล่นใหญ่อวยลูกศิษย์ไปเต็มที่ พระเอกมาขอตัวพวกเธอกับโค้ช บอกว่าจะพาไปถ่ายสกู๊ปพิเศษ แต่ความจริงจะพาไปดูคอนเสิร์ตจีอุงแทน พออยู่บนเวทีเขาดูเท่ ไม่ใช่เด็กที่สอบได้ที่โหล่อีกต่อไป พอเห็นยูริมมาเชียร์ก็ยิ่งดีใจมากกว่าเดิม แต่จู่ๆวงก็ขาดมือกีตาร์ไป จีอุงจึงมัดมือชกให้พระเอกขึ้นไปแสดงแทน ถึงจะขาดการเล่นมาแล้วสามปี แต่พระเอกก็ยังจำคอร์ดกีตาร์ได้แม่น เขานึกย้อนไปในวันวาน ที่ตอนนั้นมีพ่อกับแม่มาเชียร์ด้วย แต่ตอนนี้มีนางเอกเข้ามาแทน นางเอกรู้สึกดี เขาหลุดออกมาจากเทปที่ถูกขังไว้แล้ว จีอุงกำลังจะสารภาพรักกับยูริม แต่ไมค์ดันมาเสียตอนกำลังบอกรัก เขาทำปากให้ยูริมอ่านออกแทน และได้ขอเธอเป็นแฟน เธอผงกหัวตกลง นางเอกพาเขาเข้ามาอ่านบทความในห้องกระจายเสียงของโรงเรียน เพื่อย้อนวันวาน เป็นบทความให้กำลังใจนักเรียนที่กำลังท้อในการอ่านหนังสือสอบ จีอุงกับยูริมตกลงเป็นแฟนกัน นางเอกเรียนทำเก้าอี้จนเสร็จ เธอเหลือบไปเห็นเก้าอี้ที่พ่อเธอทำ แม่เอามาซ่อมแต่ไม่ยอมบอกเธอ พอกลับถึงบ้าน วันนี้เป็นวันครบรอบที่พ่อจากไป แต่นางเอกดันลืมแม่ แม่เตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้ว เหลือแค่รอเธอกลับ นางเอกเอาเหรียญทองมาอวดพ่อ เป็นการบอกว่าเธอทำสำเร็จแล้ว แม่ร้องไห้จนตัวสั่น เธอเอามือลูบหลังปลอบแม่เบาๆ เธอไม่เคยเห็นแม่ร้องไห้เลยสักครั้ง แม่ผู้เข้มแข็งตลอดเวลา แม่แสดงด้านที่อ่อนแอออกมาให้เธอได้เห็น มันเป็นสิ่งที่ยาก เมื่อพ่อจากไปแม่ต้องเข้มแข็ง และเป็นเสาหลักของครอบครัวให้ได้ แม่ว่าจะบอกเธอตอนโตมากกว่านี้ ว่าคิดถึงพ่อมากๆ และยังไม่อยากแสดงด้านอ่อนแอให้เธอเห็น นางเอกจึงเข้าไปกอดปลอบแม่ ถึงปากจะเกลียดกันแค่ไหน แต่ใจกลับรักกันมากกว่าสิ่งใดในโลก หลังกลับจากเยี่ยมพ่อ ทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น ดีกันได้ไม่นาน ก็กลับมาทะเลาะกันอีกตามเคย เธอถามเรื่องเรียนต่อกับยูริม แต่ยูริมคงเลือกทางสายอาชีพ เพราะเธอต้องใช้เงิน แต่จะเรียนต่อได้เธอต้องสอบให้ผ่านก่อน รุ่นน้องบอกโค้ชว่าจะเลิกเล่น โค้ชโมโหมากที่เธอบอกว่าจะเลิกเล่น และไม่ยอมให้เธอออก รุ่นน้องระบายให้พวกเธอฟัง เพื่อนๆช่วยปลอบใจและพยายามหาทางออกให้เธอ จีอุงมาหาพระเอกถึงที่ทำงาน เขาเอารูปที่พระเอกบอกจะเอามาให้ แต่มันเป็นรูปของนางเอก จีอุงก็เริ่มสงสัยเขาขึ้นมา พวกนี้ต้องมีซัมติงอะไรกันแน่ๆ พอได้รูปมาพระเอกก็เก็บไว้ในหนังสือเล่มโปรดทันที จีอุงซื้อเสื้อที่อาชญากรใส่ตอนถูกจับมา เพื่อนๆในโรงเรียนต่างอิจฉา เพราะมันฮิตมากในกลุ่มเด็กวัยรุ่น โค้ชถามหารุ่นน้อง แต่รุ่นน้องกลับไปเรียน รุ่นน้องไม่ได้สนุกกับการเล่นฟันดาบเหมือนกับพวกเธอ แต่โค้ชเถียงว่าหน้าที่ของฉันคือการช่วยไม่ให้พวกเธอหมดความพยายาม โค้ชสั่งให้รุ่นน้องกลับมาซ้อมตามเดิม พวกเธอประท้วงโค้ชคืนด้วยการบอกว่าจะไม่ฝึกจนกว่าจะปล่อยรุ่นน้องไป ซึ่งวานเบื่อกับการเรียนเต็มที ถึงจะจบม.ปลายไปก็ต้องเรียนต่ออีกสี่ปี ระหว่างนั้นครูเดินมาด้วยความเร็ว พุ่งตรงมาหาจีอุง ครูตบหน้าจีอุงเต็มแรง จนหน้าหันไปตามแรงตบ แค่เพราะเขาใส่เสื้อนักโทษแหกคุก จากนั้นก็เริ่มซ้อมเขา เพื่อนที่เห็นก็พากันอึ้ง ซึ่งวานร้องห้ามความอดทนของเธอถึงขีดจำกัด ครูขู่ว่าให้เธอแจ้งตำรวจสิ และซึงวานก็ทำจริงๆ เกิดเป็นเรื่องใหญ่โต ผอ.ไล่ให้นักเรียนคนอื่นๆที่มามุงดูกลับเข้าไปในห้อง ซึงวานยืนยันที่จะเข้าข้างเด็กนักเรียนที่ถูกครูตี เธอไม่อยากลอยตัวเหนือปัญหา แค่เพราะไม่เคยถูกครูตี ครูเอ็นดู เพราะเธอนั้นเรียนเก่ง แต่ผอ.ครูและตำรวจกลับเข้าข้างกันและบอกว่าครูนั้นทำถูกแล้ว ซึ่งวานได้แต่กำหมัด เพราะไม่มีใครฟังความคิดเห็นของเธอเลย พระเอกได้ยินเรื่องการใช้ความรุนแรง และได้ยินชื่อซึงวาน เขาร้อนใจที่โทรหาซึงวานแล้วเธอไม่รับสาย นักข่าวมาขอสัมภาษณ์เธอ เรื่องความรุนแรงในโรงเรียน เธอกำลังจะเข้ารับนามบัตรและตกลง พระเอกมาห้ามไว้ทัน เขาด่านักข่าวว่าอย่าใช้เธอเป็นเครื่องมือในการเขียนข่าว เขาไม่ได้อยากบอกต่อถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้น แต่อยากโทษว่าเธอเป็นเด็กที่ไม่มีมารยาท นักข่าวว่าแค่แตะนิดแตะหน่อยก็ไม่ได้ พระเอกสวนว่าแล้วต้องให้ถึงเลือดตกยางออกเหรอครับ ถึงจะแจ้งได้ ซึ่งวานเห็นถึงโลกในความเป็นจริง ถึงจะส่งเรื่องไป สุดท้ายมันก็ถูกตีกลับมาอยู่ดี เธอเกือบจะพลาดให้สัมภาษณ์ไปแล้ว ชีวิตเธออาจจะพังไปเลยก็ได้ เพราะนักข่าวที่ไร้จรรยาบรรณ โค้ชเรียกรุ่นน้องมาดุ ไม่ว่ายังไงก็จะไม่ยอมให้เธอเลิกเล่น ถ้าเข้าสู่รอบรองได้ โค้ชจะยอมปล่อยไป ถ้าอยากจะเลิกจริงๆก็พิสูจน์มาซะ นางเอกกับยูริมช่วยสอนแบบตัวต่อตัวให้กับรุ่นน้อง จนฝีมือเธอพัฒนาขึ้นมาหลายระดับ พระเอกได้รับโอกาสให้รายงานข่าวอีกครั้ง เขาอ่านข่าวได้แบบไม่สะดุด พอถึงช่วงที่ต้องดูโดส ฝนตกหนักทำให้กระดาษที่จดมาเปียกแต่เขาแก้สถานการณ์ตรงหน้าได้ เพราะก่อนจะมา เขาจำสคริปต์มาก่อนแล้ว หลังอ่านจบเขาถึงกับเข่าทรุด พวกรุ่นพี่ก็ขำที่เขาเกือบเอาตัวไม่รอดและขายขี้หน้าอีกครั้ง และก็ดีใจไปด้วย ที่เขานั้นโตสักที มีชาวต่างชาติเข้ามาขอความช่วยเหลือ แต่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาพูดได้แค่ภาษาฝรั่งเศส นางเอกมาถึงพอดี เธอพูดภาษาฝรั่งเศสได้จึงช่วยแปลให้ พระเอกอึ้งในความสามารถของเธอ เขาไม่อยากจะเชื่อสายตา นี่นางเอกจริงๆใช่ไหม เด็กสะกดคำยังผิด แต่พูดฝรั่งเศสเป็น ตอนเด็กๆเธอเคยตามไปอยู่กับแม่ ที่ไปทำข่าวที่ฝรั่งเศสเลยพูดได้ แฟนเก่านางเอกมาขอคุยด้วย เขาอยากกลับไปคบกับนางเอก พระเอกบอกว่าอย่ารอเลย ไม่มีทางกลับมาคบกันได้ แล้วก็เลิกเรียกเธอว่าหวานใจด้วย แต่วันนี้เขามาลองใจพระเอกเฉยๆ เขาคิดว่าที่เลิกกับนางเอกเป็นเพราะพระเอก ตอนนั้นเธอคิดถึงผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่เขา จึงขอเลิกกับเขาไป พระเอกโมโหเขามาก เขาไม่อยากให้นางเอกต้องเจอกับอะไรแย่ๆอีก อยากให้เธอได้ไปในทางที่ดี นางเอกที่แอบฟังอยู่ก็รู้สึกดีกับพระเอกมากขึ้นไปอีก พวกเธอมาให้กำลังใจรุ่นน้อง และมั่นใจว่าเธอจะชนะ และเธอก็เอาชนะคู่แข่งได้จริงๆ รุ่นน้องตัดสินใจที่จะหยุด เพราะเธออยากเลิกมันจริงๆ เธอขอสละสิทธิ์ที่จะไปต่อ เธอจะกลับไปหาสิ่งที่เธอชอบจริงๆ โค้ชยอมปล่อยเธอไป และให้เธออย่าลืมวันนี้ วันที่เธอได้เริ่มต้นใหม่ ครูยังไม่เลิกที่จะตีเด็ก พอเจอซึงวานก็หาเรื่องเธอ เธอเอาเรื่องที่เจอมาไปพูดในตอนที่จัดรายการ แล้วครูไปได้ยินเข้า ครูขู่จะพักการเรียนและไล่เธอออก ครูให้เธอเขียนจดหมายว่าต่อไปจะไม่จัดรายการอีก และออกไปขอโทษครูหน้าเสาธง เธอถามกลับว่าครูได้ขอโทษจีอุงหรือยัง ตีนักเรียนไม่ยั้งจนเลือดตกยางออก เธอจะไม่ยอมทำตามที่เขาต้องการ เธอขอลาออก เธออายเกินกว่าจะบอกว่าจบจากโรงเรียนนี้ เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง เธอยอมทิ้งหนึ่งปีที่พยายามมา เพื่อที่จะยืนหยัดในศักดิ์ศรี ถึงแม้แม่จะเสียใจแต่ก็ยอมรับความต้องการของลูก ลูกสาวเธอเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ ซึงวานบอกกับเพื่อนๆว่าจะลาออก จีอุงลากเธอออกมาด้วยความโมโห ทำไมถึงต้องทำถึงขนาดนี้ เขาโทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง เขาขอร้องให้เธอคิดใหม่ แต่เธอยอมขอโทษไม่ได้จริงๆ จุดอ่อนเดียวของซึงวาน คือการมีจีอุงเป็นเพื่อน เธอดีพร้อมทุกอย่าง แต่เขากลับเป็นคนก่อเรื่อง แต่การที่มีเขาทำให้ชีวิตเธอมีสีสันขึ้นมา แม่ซึงวานเข้ามาต่อว่าครูที่ชอบตีเด็ก และขู่ว่าถ้าไม่ไปขอโทษจีอุงจะตามไปแฉในวันประชุมผู้ปกครอง เพื่อนๆเข้ามาส่งซึงวาน ทุกคนต่างชอบเธอ เธอเป็นที่รักของทุกๆคน เธอจากไปพร้อมกับเสียงร้อง ที่อวยพรให้เธอโชคดีจากเพื่อนๆ รุ่นน้องจะออกนอกโรงเรียน แต่ประตูมันล็อก พวกเธอปีนข้ามรั้วออกมา เจอกับนางเอกกับยูริม ที่กำลังเถียงกันเรื่องจำนวนเทียนว่าควรปักกี่เล่ม คนที่ล็อกประตูคือนางเอกกับยูริม เพราะจะเซอร์ไพรส์เค้ก พวกเธอมายินดีกับการเริ่มต้นใหม่ของทั้งคู่ ฤดูใบไม้ร่วงปีนั้น ทั้งสองคนที่ไม่รู้จักวิธีงอ เลยลองหักดู เพื่อนมาให้กำลังใจนางเอกกับจีอุงที่จะสอบเอนทรานซ์พวกเขาชอบไปรวมตัวกันที่ห้องของพระเอก พวกเขาระดมความคิดกับข่าวลือที่ว่า โลกแตกจะเกิดเป็นเรื่องที่ถกเถียงกัน ว่ามันจะแตกจริงไหม ทุกคนรีบกลับไปอยู่กับครอบครัว เพราะถ้ามันจะแตกก็อยากเห็นหน้าครอบครัวเป็นคนสุดท้าย เหลือพระเอกกับเธอ ที่เธอไม่กลับบ้านเพราะไม่มีใครอยู่ อีกไม่นานก็จะเข้าสู่ปีใหม่ นางเอกเข้าไปจูบเขา พวกเขาจูบกันข้ามปี จูบแรกเริ่มขึ้นตอนอายุ สิบเก้า และจบลงที่อายุ ยี่สิบ